ค่ะแต่เป็นภูมิแพ้ค่ะแต่บ่มีแฮงจ้ะทุกคนค่ะ แพ้อากาศหลายตะไคร้จนเต็มถุงหากงอกแล้วจ้ะทุกคน เพาะแบบนี้เพาะแบบแรงดันอากาศนะจ๊ะพี่น้องแบบควบแน่นเนาะเร่งให้การแตกรากได้ดีขึ้นนะจ๊ะพี่น้อง ค่ะตั้งแต่อันบ่มีแฮงจ้ะทุกคนค่ะมื้อนี้ก็พ่อบ้านก็เลยอาสาว่าฉันสิเฮ็ดกับข้าวให้เองเด้อว่าซั่น เออกับข้าวง่ายๆตามสไตล์เขาล่ะค่ะจ้ะพี่น้องก็สิมีไก่ทอดเนาะเออแล้วก็เป็น Currywurst Special นี่เห็นบ่ ที่หลายคนเขามาเห็นคลิปแมวเหมียวก็สิเฮ็ดแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องก็สิมีมายองเนสแล้วก็ใส่ อ่า ketchup เนาะจ้ะค่ะซอสบะเขือเทศตามด้วยต้นหอมสับเออหัวหอมใหญ่เฮาสับนี่เนาะจ้ะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆสไตล์อาหารบ้านนี้เลยจ้ะ ปกติเขาก็สิเอิ้น Currywurst เฉยๆเนาะจ้ะ Currywurst ทอด แต่ถ้าพิเศษแน่ก็คือต้องใส่มายองเนส ketchup แล้วก็หัวหอมใหญ่ตามที่ให้เห็นเลยจ้ะพี่น้อง ก็ดีแน่ยามบ่มีแฮงเพิ่นก็เข้าครัวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกให้เต้าให้เนาะจ้ะพี่น้อง แมวเหมียวมื้อนี้เมื่อยปานใดแมวเหมียวก็ต้องรีดผ้าจ้ะพี่น้องเพราะว่าถ้าบ่มีผู้ อ่าเฮ็ดแทนใดเนาะจ้ะพี่น้องเฮาเฮ็ดเองเฮาก็ถูกใจเฮาเองเนาะจ้ะพี่น้องก็สิทอดเฟรนช์ฟรายเสริมเติมแหน่เนาะจ้ะพี่น้อง เพื่อให้ได้อิ่มท้องกันเนาะนี่พ่อบ้านบอกว่า สิถ่ายคลิปก็บ่ให้ฉันใส่ช้อนเนาะฉันเลยบอกว่าเออหยุมใส่โลดเธอซั้นดอก เฮาเฮ็ดกินเองดอกบ่ต้องไปห่วงหยังมากมายดอกว่าซั้น <laughs> พอเฮ็ดเรียบร้อยแล้วฉันก็มาจัดใส่จานของไผของมันจ้ะพี่น้องไผอยากหยังกินหยังก็หยิบเอาเลยจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้แมวเหมียวก็เทิง ผื่นเป็นผื่นก็ยุบแน่ล่ะจ้ะพี่น้องแต่ก็ยังมีคันแน่ก็ต้องกินยาเหมือนเดิมจ้ะทุกคน ฮอดเวลากินปุ๊บตั้งคลิปปั๊บก็มีแต่คนย่างเข้ากล้องโลดก็บ่ได้ตัดออกเด้อจ้ะพี่น้องก็ เออนี่เห็นบ่ แมวเหมียวก็กินนะจ้ะพี่น้องเพื่อที่สิได้กินยาต่อเนาะ นี่อาโอนอัวตัวสิได้กินข้าวตัวสิได้อั่น ตั้งกล้องจ้ะพี่น้องค่ะ แต่ก็เมื่อยคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องกินยาหลายก็แฮ่งนอนแฮ่งจมจ้ะทุกคนขึ้นมารีดผ้ามื้อนี้เบิดสองตะกร้าก็ส่ง เออโล่งหัวไปแหน่ก็สิบ่ได้คิดต่อนำอั่นเสื้อผ้าหน้าแพรลูกใส่ไปโรงเรียนวันจันทร์เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะยามเมื่อยยาม ป่วยปานใดก็ต้องลุกขึ้นมาเฮ็ดคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องหลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะเพราะว่าถ้าเราบ่เฮ็ดก็บ่มีไผเฮ็ดแทนเราจั่งว่าล่ะจ้ะพี่น้อง พ่อบ้านก็ได้ช่วย ได้ในเรื่องกับข้าวกับน้ำส่งลูกส่งเต้าถ้าเหลือบ่ากว่าแรงเนาะจ้ะส่วนมากเวลาไปส่งลูกแมวเหมียวก็เป็นคนไปส่งเองจ้ะพี่น้อง เพราะว่าแมวเหมียวว่าแมวเหมียวสะดวกกว่าพ่อบ้านไปส่งเนาะเพราะว่าพ่อบ้านเฮ็ดงานบ่ตรงเวลาปานใดเนาะแมวเหมียวเฮ็ดงาน เวลาเดิมๆจ้ะสามารถสิไปรับส่งลูกได้เนาะเว้นแต่วันศุกร์เท่านั้นจ้ะพี่น้องจั่งสิให้พ่อบ้านไป รับลูกให้แต่ยามมื้อเช้าแมวเหมียวก็ไปส่งลูกคือเก่านะจ้ะพี่น้อง พอกินเรียบร้อยแล้วแมวเหมียวก็สิกินยาได้พักผ่อนพร้อมที่สิไปทำงานวันจันทร์เนาะ